ถ้าไปจังหวัดอุบล ทุกคนจะคิดถึงอะไรกันครับก๋วยจั๊บญวนอุบล หมูยออุบล หรือของขึ้นชื่อในจังหวัดอุบลกันครับ และอย่างหนึ่งที่เราจะไม่นึกถึงไม่ได้อย่างหนึ่งคือ ประเพณีแห่เทียนพรรษาของจังหวัดอุบล ในจังหวัดอุบลราชธานี เรื่องของประเพณีงานแห่เทียน ที่ติดอันดับเทศบาล งานบุญที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก เนื่องด้วยความวิจิตรอลังการของรถแห่เทียน ที่ชาวอุบลสืบสานภูมิปัญญา ศิลปะความศรัทธา หล่อหลอมเป็นความงามที่ถูกให้เป็น Amazing Thailand แต่วันนี้กับผมไม่ได้มาเล่าประวัติให้ทุกคนฟังกันครับ แต่จะมาชมขั้นตอนการทำต้นเทียนของจังหวัดอุบลราชธานีกันครับ ทุกคนพร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเตรียมตัวออกเดินทางกันเลย พอมาถึงที่วัดหลวงนะครับ เราก็จะเห็นสถานที่การทำต้นเทียน ที่นั่นจะมีชาวบ้านพระอาจารย์ที่คอยให้คำแนะนำและบอกเล่าความเป็นมา ให้แก่ต้นเทียนของเรา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรามาจากมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตศรีสะเกษวันนี้พวกเราจะมาสอบถามวิธีการทำต้นเทียนของจังหวัดอุบลราชธานีกันครับ ไปครับ
ช่วงที่เริ่มทำต้นเทียน เริ่มทำต้นเทียนตั้งแต่ช่วงเดือนไหนครับ
จริงๆมันจะงานมันจะถูกแบ่งเนาะอัดกับตัดน่ะต้องทำก่อน แล้วก็ส่วนงานโครงสร้างน่ะทำเรื่อยๆ แต่ว่าอย่างน้อยก็ต้อง1 เดือนเป็นต้นไปหนึ่งถึงก็จนถึงงานจบนั่นแหละโครงสร้างมันจะมาเรื่อยๆ
อืมครับ
ส่วนงานติดกับงานตัด งานตัดน่ะพวกลายฉลุพวกเนี้ยต้องทำก่อนอย่างน้อย4 เดือน เพราะมันเป็นลายยาก
อืม
เพราะบางลายใช้เวลาชั่วโมงครึ่งถึงจะเสร็จ ส่วนระยะเวลาในการติดมันใช้เวลาติดมันไม่นานอ่า
และในปีนี้ทำเทียนเกี่ยวกับอะไรเหรอครับ
ทางวัดหลวงทำเทียนเกี่ยวกับตัวนี้เป็นติพิมพ์ขนาดกลางเนาะ ทำเกี่ยวกับเรื่อง ทศชาติชาดกพระเตมีใบ ก็จะเป็นข้างหน้าก็จะเป็นคชสิงห์ก็คือช้างกับสิงห์ ตัวนี้เป็นสัตว์ในวรรณคดีแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นกินรีพอถัดไปก็จะเป็นเตมีเตมีก็คือทศชาติที่ท่านทรงมีพละกำลังมากแต่เนื่องด้วยว่า ตอนอยู่ในพระราชวังท่านมีลักษณะคล้ายๆกับว่า เหมือนพ่อคิดว่าท่านเป็นคนแบบ ไม่เขาเรียกอะไรเดียแบบอาจจะด้วยไม่มีเรี่ยวแรงไม่มีพละกำลังแบบคล้ายเป็นคนพิการอะไรประมาณนี้ก็เลยอยู่แต่ในวังพอวันหนึ่งก็เลยจะให้
ครับ
ทหารพาท่านไปขุดหลุมฝัง แต่ว่ากลายเป็นว่าท่านก็เลยหลอกพละกำลังโดยการยกราชรถขึ้น ท่านก็เลยมีพละกำลังเยอะ
ครับ
จากนั้นมาท่านก็ไม่กลับเข้าวังอีกก็จะเป็น องค์เตมีใบพอถัดไปก็เป็นเทียนหลวงเทียนกลางเนาะถัดไปก็จะเป็น พระพุทธเจ้า เสด็จลงมาจากชั้นดาวดึงส์ ค่ะประมาณนี้
และวัดหลวงนี้ทำเทียนประกวดมากี่ปีแล้วครับ
ปีนี้เป็นปีแรกค่ะ
อ๋อ
ในรอบกี่ปีพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันพอดีได้ คุยว่าลองทำเป็นปีแรกอะไรแบบนี้ให้หลวงพ่อ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
แคมแล้วก็เอาวีคแบบนี้ไปยาวๆเลย
เพื่อนไม่เคยตอบนะ
ไม่
มีแค่อ่าน
ตุยหมดแล้ว
ส่งพิกัดไปให้แล้วแหละ
แล้วรอบแรกมึงส่งพิกัดไปในให้ใคร ส่วนตัวบอก
ไม่
ในกลุ่มนี้เลย
ใช่
มันเจลแอลกอฮอล์เนี่ยไม่เอา ไปถ่ายข้างหน้าแกะด้วย
ฮะ
ถ่ายข้างหน้าแกะด้วย
เช อ้าวผิดด้าน
รู้ไหมทำไมถึงบอกว่าให้มารถไฟด้วยกัน
ก็นั่นแหละ
จะได้ไม่ต้องมาตามอย่างนี้ไง
ก็หนูก็บอกลงไปแล้วในกลุ่มอ่ะ บอกว่าให้มาด้วยกัน มันเป็นงานกลุ่มนะ
อยู่ในนอกฝนตก
อ่ะเห็นตัวที่แกะบ่ เห็นได้ แต่ของคีน่ะบังแก้วกาแฟ เจจี้ถ่ายคลิปบ้างเถอะขอร้อง ถ่ายคลิปให้หน่อย ถ่ายคลิปให้หน่อยของพี่อ่ะ รู้แหละว่าเราอ่ะถ่ายคลิปให้หน่อย ทำไม บอกว่ามาด้วยกัน ไม่ใช่งานกลุ่มนะ
อยู่ในเงาฝนตก
เป็นไงกันบ้างครับทุกคน การได้ลองมาแกะเทียนพรรษาวันนี้ เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยครับ สำหรับใครที่มีโอกาสหรือมีเวลาว่าง อยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนลองมาแกะเทียนนะครับ นอกจากนี้ยังได้ประสบการณ์ดีๆ และยังได้ความรู้ และประวัติความเป็นมาของเทียนพรรษาอีกครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่มาฟังกันจนจบครับ ขอบคุณครับ